รักแล้วก็เคารพพี่เนาะกัดนับถือกัน มาหาหน่อยได้ไหมอ่ะ
คนหนึ่งจอบที่นั่น
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะมาหาหน่อยได้ไหมเนี่ย มาหาพ่อหน่อยสิ อุ้ย อุ้ย พ่ออยู่บ้านคนเดียวเลยสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีสวยๆจ้า น้องพลอย
อะไร
มะขามโอ้น้องเพชร น้องเพชร
อมปลาขามอยู่คนเทศใน
มันเผ็ดน่ะ มันเผ็ดน่ะ คิดถึงจังเลยคิดถึงพ่อไหม คิดถึงไหม คิดถึงไหม จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน อืมเขิน เขินนะ อยากอายพ่อเหรอ แม่สั่งหมูกระทะมาแล้วแต่พ่อยังไม่กินรอหนูอยู่
เอา
อาจกับปีวิทย์กับโบยู
ไปไหนคะ
ไปเพื่อนมาเพื่อนไปลอยเอ็ด
พ่อจะ พ่อพ่อมันยังหนึ่ง พ่อขาย
ขอบคุณขอบคุณ
กับผมหนู หนูหนูรักหนูรักพ่อมาก
หนูรักพ่อมาก รักแม่ไหมล่ะ รักแม่มากไหม รักแม่ไหม เห็นไหมแม่ไม่ได้อยู่กับเราเลยแม่ไปทำงานไง ทำงานหาเงินซื้อนมให้หนูอ่ะ เอ๊ะให้หนูได้ อิ่ม หนูจะได้ไม่อดไง เนี่ยเห็นไหมช่วยพ่อขายของหน่อยสิ เนี่ยช่วยพ่อขายของหนูต้องฝึกนะต่อไปหนูต้องเป็นแม่ค้านะ ขายของนี่ขายยาสีฟันยาสีฟันครับหนึ่งกล่องสองร้อยบาทสองกล่องสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้อะไรครีมอาบน้ำบอกบอกคุณย่าคุณยายเลย
อาเทียม แอมแบบน้ำ
ครีมอันนี้แชมพู
ไอ้จำปูทาหัว
แชมพูสระหัว <laughs> แชมพูแก้ผมร่วงนะคะ
ไอ้ไอ้
ทรีทเมนต์
ไอ้ทาครีมมาแกล้งสิ
อันนี้ทรีทเมนต์อันนี้ทรีทเมนต์
ที่เม
หนึ่งกระปุก สองร้อยเก้าสิบบาท
พ่อมันกินได้ ไหม
กินแต่มันเผ็ดไงลูก หนูพ่อพ่อกลัวหนูเผ็ดไง ขายของช่วยพ่อก่อนแชมพูนะครับหนึ่งขวดสามร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เราไม่ขายนะฮะเราขายหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบแล้วก็สามขวดปกติเราขาย หนึ่งพัน บาทแต่วันนี้เราขายสามขวดเก้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลย นะครับแล้วก็ครีมอาบน้ำก็ราคาเดียวกันนะครับครีมอาบน้ำ
แม่ พ่อมันจับไม่ได้ล่ะ
ตัวนี้นะครับ มัน หนูก็มันเผ็ดไงลูกจะป้อนพ่อเหรอ อ่ะอ่ะมาป้อน น่ารักจังเลย Moisturizing Shower Gel นะครับสูตรออร์แกนิกครีมอาบน้ำห้าร้อย มิลลิลิตร ตัวนี้ นะครับราคาเดียวกันกับแชมพูแก้ผมร่วงหนึ่งขวดสามเอ่อหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบ
ให้ดันชิมผิด
สามขวดเก้าร้อยบาท น้องพลอย
อ่ะน้องพลอยไปขายทีนี้น้องพลอยไปขายแล้วนะน้องพลอยขายได้นะอะไรลูก หืมมะขาม อืมเปรี้ยวจังเปรี้ยวจังเลย
แม่ แม่อีแตน
จ้า
คุณขนม
อ่ะมามามาเอามาให้พ่อไว้โอเค
พี่พลอยไปเอาขวดนมน้องให้ไปเอาขวดนม
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
พ่อ
หืมเป็นไร ไม่คิดถึงพ่อเหรอ
อยากจะ
หืม อืมไปไหนเขินเนอะเขิน เขิน
เออเกินนี้เตียนเดียวขวดนมเกิน
กินหมูกระทะไป กระทะเรามีไหมกระทะไฟฟ้าเรามีไหม
อามี
อื
เปรี้ยวจัง
ม
อย่าอ้วกนะจะอ้วกไหม หนูเผ็ดแล้วสิลูก
กินไหม กินไหม
เอานี้ไปให้พ่อเป็นซ่อมไปให้พ่อคืนพ่อ
ไปเปรี้ยว
เปรี้ยวทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดลูกกินไม่ได้เลย ขอบคุณคุณย่าคุณยายนะครับที่
พ่อ
ออเดอร์เข้ามานะฮะตอนนี้ก็ออเดอร์ไหลลื่นๆเลยกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับใครฟังราคาไม่ทัน
เอาพ่อ
นะ
ทำมาก่อน
จ๊ะ เนี่ยพ่อขายของไงพ่อขายเนี่ยขายแชมพูขายครีมอาบน้ำ ขายแชมพูอันนี้คืออะไรคะแชมพู แชมพูอันนี้ทรีทเมนต์บำรุงผม อันนี้ยาสีฟัน ยาสีฟัน สูตรสมุนไพรนะฮะระงับกลิ่นปากแล้วก็รักษาโรคเหงือกและรากฟันใครมีปัญหาปากเหม็นน้ำลายเหม็นบูดตอนกลางคืนลมหายใจไม่สดชื่น กดลิงก์ที่ปักหมุดหนึ่งกล่องสองร้อย สองกล่องสามร้อยห้าสิบบาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศจะได้มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วก็มั่นใจในการสนทนา
หนูกินหนู หนูกินมะขามเผ็ด
เผ็ดมันเผ็ดนี่ไงอันนี้มันเผ็ดนะลูก แชมพูแก้ผมร่วงครับตัวนี้นะครับเป็นสูตรออร์แกนิกของบอสอ่าของปุริสายนะครับ Organic Shampoo Plus Iris and Rose Flower ตัวนี้นะฮะจะช่วย รักษา อาการผมร่วงนะครับผดผื่นคันหนังศีรษะนะครับบำรุงลึกถึงรากผม